เดินเดินไปสวนปูใจนำหน้าไเลยปูใจนำหน้าไปเลยโอ้มีต้นมะนาวมะกรูดสวนจะลกนิดนึงเพราะช่วงนี้นะฝนฝนตกทุกวันเลย อ้โตกเดินมาตกลมอันนี้ก็คือต้นข้าวข้าวของปู่ใจนะคะปู่ใจเขาทำนาข้าวโอ้เดินไกลบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ5โมงเย็น แดดร่มลมตกมีต้นม,มีมีมีคนมาต้อนรับกัดไปเนี่ยทุ่งเงินอย่านะอย่านะ บางบางที่ก็มีน้ำท่วมข้าวแต่ตรงนี้ไม่ท่วมรู้สึกจะได้ผลดีน,บบนี่นก็เป็นที่อยู่ของน้องสาวผู้ใจผู้ใจเขาก็เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวจะลงแขกนาะ ปู่ใจลูกหลานนี่หลังจากเลิกเรียนก็มารวมกลุ่มกันนะพ่มา่ไ้เนีนกับหนูงานนี่พี่อีแล้วบ้านใครก็สวยจริง กนานา็อย่างนี้เนาะมีความสุขไปอีกอ,อปปย่างเดินต่อ,อไปก็จังหวัดน,นั้นแล้ว <c oughs> จังายแลนะ้วต้นไม้นี้ของใครของใครของอที่บ้านเองขึ้นมาตั้งแต่รุ่นพู่าแล้ว